ตอบคำถามนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทีม เจ ดี ที ครับที่ได้แชมป์บอลถ้วย นะครับ แล้วก็ ความรู้สึกที่ได้มาสนาม ของ เจ ดี ที เนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่มาก แล้วก็เป็นสนามที่สวยงาม
ครับก็สำหรับเกมวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นนัดสุดท้ายของของการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับ แล้วก็กอบกับการที่เรายัง ยังไม่ได้มีคะแนน เลยจาก ห้า นัดที่ผ่านมา พวกเราทุกคนก็ ก็หวังว่าพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่ดีของพวกเรานะครับ แล้วก็เป้าหมายของพวกเราก็คือการเก็บคะแนนให้ได้ในในในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็คงคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะครับ เพราะว่าทั้งบรรยากาศแล้วก็ สภาพสนามอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างพร้อมครับ ก็พวกเราก็จะทำให้ให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ หวังว่าลึกๆเราจะเก็บชัยชนะได้ในวันพรุ่งนี้
ก็มีผลแน่นอนนะครับ เพราะว่าเดือนนี้เราเล่น แปด เกมนะครับ แล้วก็ เกมที่เราผ่านมาที่เราชนะราชบุรี นะครับ ก็ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่มันทำให้เรารักษาจังหวะการเล่นนะครับ แล้วก็เก็บชัยชนะนะครับ เพราะว่าจังหวะการเล่นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ที่จะคีปให้ทีมเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความความเรียกว่าความความแข็งแกร่งในการเล่นแล้วก็จังหวะการเล่นที่ดี ไม่ว่าเราจะเล่นกับใครก็แล้วแต่ ถ้าก่อนที่จะเจอทาง เจ ดี ที เนี่ยเราชนะราชบุรีมาเนี่ยจังหวะการเล่นในแมตช์นั้นๆเนี่ยมันก็ยังอยู่นะครับ มันก็สร้างฟีลลิ่งแล้วก็บรรยากาศให้กับทีมได้ดีนะครับ
ครับก็แน่นอนนะครับเราได้ได้เล่นในสภาพแวดล้อมที่ที่ดีนะครับ แล้วก็ในสภาพสนามที่ดีนะครับแน่นอน นักฟุตบอลของเราทุกคนก็ก็อยากที่จะลงไป โชว์ผลงาน แล้วก็ อย่างที่บอกครับแน่นอนเป้าหมายของเราก็คือสามคะแนนครับไม่ว่าจะเจอสภาพสนามแบบไหนอะไรเงี้ย สิ่งสำคัญคือเราต้องลงไปเล่นด้วยความกระหายแล้วเก็บชัยชนะให้ได้ครับ